ก็ปกติถ้าเขาจะยิงปกติก็ได้
มันจะเผยแพร่แล้วเดียว แม้แต่ป่านนี้ไม่ได้เข้ามาแล้ว
ถ้าลูกเดียวมีลูกเดียวเปิดปิด ถ้าสองลูก ถ้าสองถ้าสองลูก เปิด สมมติงบห้าร้อย ถ้าพี่เปิด ร้อยห้าสิบ ถ้าพี่ปิด
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยย้อนเอาไปใส่ใส่ใส่
นี่บอกว่าอะไรก็มาเป็น ร้อยกว่าปกติ ตั้งงบไว้แบบน้ำร้อน ไม่เกินสองร้อย
แสดงว่าของแม่เนี่ยที่ใช้ได้
โทษครับ
แท็บเล็ตตัวเนี้ยที่ใช้ได้
จัดไป
ที่เดิม ไม่เก็ตเลย
ก็รู้แล้ว เขาบอก iPad iPad ใช้ไม่ได้ตัว
แล้วนี่อะไร
ไอ้นู่นแท็บเล็ตอันนู้นเขาเรียกแท็บเล็ตอันนี้ iPad
โอ้นี่ iPad นี่แท็บเล็ต
เออที่ที่ที่มันอยากได้อะเป็นอย่างนี้แต่เป็นว่าอันนั้นคือรุ่นเก่า
เปิดจริงๆไง
รุ่นใหม่อ่ะมันจะรองรับระบบนึงรองรับทุกอย่างไอ้รองรับได้มากกว่า
ประ
มาณถ้าเป็นตัวถูกก็ประมาณหมื่นถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเดี๋ยวของหนูเนี่ยประมาณหมื่นต้น
คือถ้าถ้าไม่เปิดอย่างนี้อันเดียวเนี่ยมันจะกินยอดนั้นเลยยอดที่เราตั้งไว้
ถ้าไม่เปิดยิงอันเดียวยิงยอดนั้น หรือปิด หรือเปิดยิงอันเดียวยิงยอดนั้น ถ้าพี่ยิงอันเดียวเปิดปิดมีค่าเท่ากัน
พันเดียว พันเดียวกัน ก็จะ
ถ้าที่สองอันเดียวไปก่อนมันจะงง
ที่
ตกลงจะจบไหมเนี่ย เกินเวลาแล้วเนี่ย
ป่ะ อันนี้ก็ปกติไปก่อนนะครับถ้า ถ้า บางรู้สึกว่าหลายคนจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะ <laughs> งั้นเอาธรรมดาไปก่อนเนาะ ถ้าเราคล่องแล้วเดี๋ยวค่อยค่อย
ไปเดินหน้า
ค่อยทำสามอันก็ได้
อืม
นะจ๊ะ เนาะนี่คือปกติ ปกติคือใส่ชื่อแคมเปญนะครับ หน้าแรกนะครับใส่ชื่อแคมเปญอย่างเดียว
อืมพวกนี้สอน
ถ้าปกตินะ
อืม
ยิงแอดนะครับปกติเลยใส่ชื่อแคมเปญอย่างเดียวหน้าแรก
เนี่ย
ใส่แค่ชื่อแคมเปญ แล้วกดถัดไปได้เลย
ขอเรียน ขอเรียนอย่าเพิ่งเข้านะ
อ่าเห็นไหมครับ Facebook มันหลอกผม
อ๋อ
การโทรติดต่อผู้เชี่ยวชาญเห็นไหมครับ
เขียนไม่หมด
เขานัดว่า สิบสาม เมษายน
ต้องไอ้นี่หมด
เมื่อที่ก่อนมันบอกเขานัดผมสิ้นเดือนและเขาก็ไม่โทรมา <laughs> วันนี้บอกว่านัดเรา สิบสาม เมษายนไปนัดตอนไหนไม่รู้ โกหกโกหก อ่ะหน้าสองหน้าสองหน้าสองสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ให้เลือกตรงแอปรับส่งข้อความนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้หน้าแรกใครที่เลือกการมีส่วนร่วม หน้าสองให้เลือกตรงแอปรับส่งข้อความ มีไหมครับ อันนี้ถ้าถ้าปกติ เวอร์ชันปกติให้เลือกตรงเนี้ย Messenger แต่ถ้าไม่ปกติ ให้เลือกแอปรับส่งข้อความใครเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด มีไหมครับเวอร์ชันใหม่ยกมือขึ้นเลย
แอปรับส่ง
ใช่ไหมเป็นแอปรับส่งข้อความนะครับโอเค หน้าสองเลือกแอปรับส่งข้อความได้เลยถ้าเราไม่เลือกแอปรับส่งข้อความ เราจะทำข้อความตอบกลับใน Messenger ไม่ได้เราจะไปตั้งค่าที่ template ข้อความไม่ได้
แล้วเพจ Facebook ครับอาจารย์
<laughs> เป็นอะไรครับ
เพจเพจเพจ Facebook ครับอาจารย์
เพจ
มันมีด้วยอ่ะไอ้ติ๊กอ่ะ เพจ Facebook ด้วย
พี่นุ
ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องติ๊ก
ดูดูนะครับเพจอะไร
ไหนครับ
เนี่ยในเฟซบุ๊กมันลงแอปส่งข้อความ
ไม่ไม่เสร็จคือตัวเดียวกัน
ใช่
ใช่
ตกลงเลยเฮ้ย ตกลงโอเคไหม
แหมอย่างก็เคยทำครั้งแรก ยิงไปแล้วจำจำไม่ได้
มันใหม่รุ่นใหม่เวอร์ชันใหม่
คราวที่แล้วพี่ก็ทำเบอร์คนนี้
ใช่เอาแล้วมัน
เออ
มันไม่ต้องมีรับ
นี่ได้กว่า
ไม่แต่ลองลอง
อันเดียว
มันได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
เวลาถ้าเราจะยิงเพจสามารถใช้ได้
ได้ไหมครับได้ไหมครับ ทันไหมทันไหม
ตาลาย
ชื่อชุดโฆษณาก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตั้งเหมือนที่เราตั้งชื่อเมื่อกี้ แล้วเลื่อนลงมามันจะเป็นแอปรับส่งข้อความสำหรับเวอร์ชันใหม่สำหรับเวอร์ชันเก่าก็ไม่ต้องสนดูแค่มันมันเป็น Messenger หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ธนาคารมันปิด
ไม่เกินหกโมง แต่ถ้าไปหกโมงก็ไม่ต้องไป ถ้าไม่ทันไป ใช่
เนาะทันนะครับ ต่อไปตรงหัวข้อคำว่าบัญชีนะครับขั้นตอนตรงนี้บัญชี ถูกไหมครับชื่อบัญชี เป็นชื่อเพจเราไหมถ้าเพจมีหลายอันต้องดูว่าเป็นเพจเราไหมครับ
อืม ยังไม่ตรงกับคนที่ครูสอน เมื่อคืน อืม
มีไหมเอ่ย
ไม่ให้ให้ใช้ลงวันที่นะ ให้ใช้ลงวันที่เหมือนกับวันสอนเรา ให้ใช้ลงวันที่
ได้ครับได้ครับ นี่อย่างมันเด้งอย่างนี้ มันเด้งอย่างนี้ เด้งมันเด้ง
อืม นี่วันเกิดพี่เหรอ จะไปแล้วเหรอ ไม่รู้ ไปแล้วเหรอ ไป น้องช่างใจอยู่ข้างบน
จะไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วหนูจะได้เลิกกันนะ